มู่รงเหวยว่านลิขิตหวนรัก นิยายจีนย้อนยุคเข้มข้น มีอีบุ๊กวางจำหน่ายบนเว็บแล้ว อย่าพลาด ความสุขใหม่รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับ episode นี้นะคะ มาอัปเดตข่าวจ้าวลู่ซือกันค่ะ ตอนนี้นะคะ นักข่าวของจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเขียนว่าจ้าวลู่ซือนั้นแข็งแรงแล้วก็ดูดีมาก แม้ไม่แต่งหน้านะคะ เพราะว่าก็มีหลายๆสถานที่ที่น้องเขาปรากฏตัวแบบไม่แต่งหน้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในแบบล่าสุดเนาะที่ไปทำอาหารอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งนะคะ ก็แหมแฟนๆเข้าถึงแบบเรียกได้ว่าถ่ายรูปแล้วก็มิตรภาพดีๆก็ได้รับคำชมมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สนามบินน้องจ้าวลู่ซือก็ไม่ได้แต่งหน้าเช่นเดียวกัน แต่ทุกคนก็ชมว่าน้องเขาสวยมากเลยนะคะ แล้วก็การกลับมาทำงานอีกครั้งหลังพักฟื้นของน้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวกันนะคะ ก็มีแอดหวานรวมมิตรมาเลยละกัน เพราะว่ามีบล็อกเกอร์หลายๆคนก็ลงข่าวในทำนองเดียวกันนะคะ เราจะใช้คำว่าเอ๊ะจะเป็น account แบบ commercial หรือเปล่านะ <laughs> มาแบบเขียนเชียร์น้องจ้าวลู่ซือเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็รวมๆเนาะข้อความก็คือว่าในตอนที่จ้าวลู่ซือกลับมาปรากฏตัวในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในฐานะของศิลปินรับเชิญนะคะ บนเวทีคอนเสิร์ตของดีแลนหวังที่ผ่านมา ก็ดูดีมากๆเลย แล้วก็มีพลังแล้วก็มีลูกเล่นในการเล่นคอนเสิร์ตด้วยนะคะ ประทับใจไปสำหรับแฟนๆของทั้งแฟนเดี่ยวแล้วก็แฟนคู่เลยนะคะ ก็คือแฟนคลับของหวังดีดีแลนหวัง แล้วก็ทางด้านของคุณจ้าวลู่ซือก็แบบมีความสุขกับคอนเสิร์ตนี้มาก แล้วก็มีเหล่าบรรดา ship ทั้งหลายใช่ไหมคะ <laughs> เหล่าบรรดาเรือด้วยอะไรด้วย แต่ว่าทุกคนจะเห็นแหละว่าเคมีของพวกเขาก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบน้ำผึ้งหวานๆอะไรเงี้ยมันเป็นแนวของมิตรภาพของเพื่อนซะมากกว่านะคะหลังจากนะคะหายไปหนึ่งปีเนี่ยจ้าวลู่ซือก็ได้กลับมาสู่สายตาประชาชนอีกครั้งโดยลุคที่สดใสมั่นใจเป็นธรรมชาติค่ะ แล้วก็ค่อยๆกลับมาทำงานปกตินะคะ แล้วก็งานใหญ่ล่าสุดที่ไปมาก็เป็นงานปรากฏตัวที่มาเก๊าค่ะ ในฐานะศิลปินรับเชิญในคอนเสิร์ต D Party นะคะของดีแลนหวังเพื่อนของเธอนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของการกลับมาอย่างเป็นทางการค่ะ แล้วก็ในภาพถ่ายที่สนามบินนะคะ ที่เธอสวมแค่หน้ากากอนามัยแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าไปค่ะ ก็เปล่งประกายออร่าที่สดใสสะอาดตานะคะ คนก็มองกันเต็มไปหมดเลย แต่ก็ก็ดีนะ ที่มาเก๊าเขาก็ไม่ได้มาแบบว่าต้องมารุมศิลปินอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นเราเจอแต่ที่จีนนะป่ะที่ลุมๆ <laughs> อ่ะละค่ะ ก็ทำให้ชาวเน็ตนะคะ ก็อุทานว่าโอ้เหมือนกลับมาในยุคที่เป็นซางจืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งเด็กทั้งสวยทั้งใสทั้งตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะการปรากฏตัวครั้งนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับจ้าวลู่ซือนะคะ ผู้ซึ่งผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมานะคะ แล้วก็กลายมาเป็นตำนานของวงการบันเทิงไปเรียบร้อยสำหรับน้องจ้าวลู่ซือค่ะ ในแง่ของการต่อสู้กับทางฝั่งของเอเจนซี่นะคะ แล้วก็เอเจนซี่แพ้อย่างราบคาบเลย เพราะว่าน้องจ้าวลู่ซือไม่ต้องเสียนะคะ ไม่ต้องเสียสักบาท ไม่ต้องมีเรื่องขึ้นไปฟ้องศาลด้วย ซึ่งไม่มีนะเพื่อนๆบอกได้เลยไม่เคยมีมาก่อนนะคะ ใน ในประวัติศาสตร์ของวงการบันเทิงจีนของเนี่ยดาราที่ยังคงมีสัญญาเหลืออยู่กับบริษัทเอเจนซี่แล้วจะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็มีราคาที่ต้องจ่ายในเรื่องของสุขภาพจิต แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยอย่างที่พวกเราเห็นกัน แล้วก็เราได้เห็นถึงแบบเออน้องเขาก็บอกว่าน้องเขาก็ไม่รู้จริงๆ ว่าในช่วงนั้นน้องเขาจะสามารถแบบแบบได้เล่นละครอีกไหมได้กลับมาเจอทุกคนอีกไหมซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีความเศร้าที่ซ่อนเร้นอยู่เนาะมันก็เป็นเรื่องราวที่ที่แบบมันผ่านมาแล้ว คือมันเรียกได้ว่าทุกอย่างนั้นมันเป็นแรงกดดันนั่นเองค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือน้องเขาอยู่ในภาวะซึมเศร้า แต่ว่ามันก็ดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งอยู่แค่ภาวะซึมเศร้าน้องเขาไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้านะคะ ต้องแบ่งเออต้องแบ่งกันให้ดีด้วยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเธอก็อ่ะได้รับเรื่องของเกมรักในเงารวง ซึ่งก็เป็นผลที่แบบยังไงดีทุกคนก็สนับสนุนจ้าวลู่ซือนะคะ แล้วก็มันก็ได้รับเรตติ้งที่ดีก็ระเบิดระเบ้อกันไปเรียกว่าปังปุริเย่ขั้นสุดสำหรับเรื่องเกมรักในเงารวงค่ะมีเรื่องเดียวเท่านั้นนะคะซีรีส์แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลย หมายถึงซีรีส์เรื่องเดียวของจ้าวลู่ซือที่เหลืออยู่แบบว่าถ่ายทำเสร็จ complete เลยอะนะคะ ทีนี้อย่างไรก็ตามเธอก็ได้เป็นแบบ queen เป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเป็นเป็นแบบดารานักแสดงที่ทรงอิทธิพลที่สุดของแพลตฟอร์ม Tencent Video เลยนะคะ ก็ยิ่งผลักดันอาชีพของเธอให้ไปข้างหน้าค่ะ แล้วก็ด้วยความร่วมมือของน้องเขานะคะกับทาง Orca Entertainment ซึ่งเป็นบริษัทของทางอาลีบาบาเนี่ยก็ทำให้น้องเขาได้เปิดนะคะเส้นทางในวงการบันเทิงที่มากขึ้นแล้วน้องเขามีอิสระในการที่จะตัดสินใจรับงานด้วยโดยที่ก็แน่นอนนะว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็ต้องแบ่งเข้าไปให้กับทางด้านอาลีบาบาซึ่งจุดนี้มันก็ดีกว่าแบบมันก็ดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ที่แบบเคยเจอมาแล้วล่ะเพราะว่ามีอิสระในการที่จะเลือกรับงานได้นะคะเอาละค่ะหลังจากที่จ้าวลู่ซือพักผ่อนแล้วก็ปรับตัวมาเกือบหนึ่งปีนะคะสภาพแบบทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของจ้าวลู่ซือนั้นก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะแล้วเธอก็ยังคง live stream อยู่เป็นบางครั้งด้วยแล้วก็ได้แถลงต่อสาธารณชนนะคะว่าเธอนั้นจะถ่ายทำละครในปีนี้ละค่ะแล้วก็มีข้อตกลงการเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยมีการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนะคะมีหลายๆโปรเจกต์รอเธออยู่นะคะแล้วก็การที่จ้าวลู่ซือตอบรับคำเชิญของดีแลนหวังในฐานะแขกรับเชิญก็เป็นการยืนยันนะคะถึงการฟื้นตัวทางร่างกายแล้วก็จิตใจที่ดีของจ้าวลู่ซือค่ะในฐานะของศิลปินยอดนิยมวัยเดียวกันแล้วก็มาจากแบบโซนที่อยู่เดียวกันคือมาจากเสฉวนนะคะทั้งสองคนก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วก็พูดเหน่อใส่กันได้ด้วยน่ารักเนาะคู่นี้นะเอาจริงก็ขอให้พวกเขามีโปรเจกต์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่าสักภาพยนตร์หรืออะไรก็ได้ขอให้เขาได้แบบมีโอกาสทำงานด้วยกันอีกนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เบื้องหน้าที่เราเห็นว่ามันดูจะราบรื่นราบรื่นเนี่ย จริงๆแล้วก็ยังมีกลุ่มแอนตี้ของจ้าวลู่ซือนะ อย่างเช่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เลยนะคะ ที่เธอปรากฏตัวที่สนามบินค่ะ เธอนั้นถูกปาปาลัสซี่นะคะ ล้อมรอบเอาไว้แล้วก็บางคนเนี่ยถึงกับจงใจยั่วยุจ้าวลู่ซือ โดยใช้คำพูดอย่างเช่นว่าอันนี้นะ ฉันจะเดินแบบนี้ได้ยังไงนะคะ ก็คือพอพูดเสร็จก็เดินเลียนแบบเพื่อนๆจำช่วงที่น้องเขามีปัญหาเรื่องเอ่อความกดดันทางจิตใจจนกระทั่งแสดงออกทางร่างกายไหมคะ มันเป็นแบบ disorder ตอนนั้นน่ะที่เดินแบบแบบเอ่อแบบโอ้แอดวานจะอธิบายไง คือเพื่อนๆคงนึกออกใช่ไหม ในวิดีโออ่ะที่น้องเขาเดินติดๆขัดๆอ่ะ คือเดินเดินไม่ได้อ่ะตอนนั้นน่ะนะ แล้วก็ไอ้นักข่าวปาปาลัสซี่เนี่ยมันก็ตะโกนแล้วมันก็ทำท่าแบบล้อเลียนน้องเขานะคะจุดเนี้ยมันคือแบบตั้งใจพยายามจะทำให้จ้าวลู่ซือเสียใจนั่นเองนะคะ แล้วก็พยายามจับภาพนะคะ ช่วงที่จ้าวลู่ซือแบบไม่ยิ้มหรือว่ามีภาวะเครียดอะไรอย่างนี้ เพื่อจะเอามาขายข่าวหรืออะไรก็ไม่รู้เนาะ ปาปาลัสซี่พวกนี้จะเอามาเขียนว่าน้องเขายังมีปัญหาเรื่องของภาวะทางจิตอะไรอยู่หรือเปล่า ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ก็ทำให้แบบเอ่อแฟนๆเนาะ แล้วก็คนที่รวมทั้งน้องจ้าวลู่ซือเองด้วย ก็คงจะเสียใจมาก เพราะว่าแบบเออยังมีคนที่มาล้อเลียนเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ พวกนี้มันพวกนิสัยไม่ดี แล้วมันก็ไม่มีความเคารพนะคะ ต่อความเป็นมนุษย์เลย ไม่ต้องพูดถึงว่าความเคารพต่อศิลปินหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าพูดถึงความเคารพในความเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะ ที่แบบเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆด้วยซ้ำไปนะคะ ก็ยังมาเลียนแบบแบบนี้อีกล้อเลียนนะคะ ซึ่งมันก็มีอ่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นจ้าวลู่ซือเองก็ถือได้ว่าเข้มแข็งในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็โชคดีที่มีคนแบบเอ่อห้อมล้อมด้วย ช่วงนี้ก็มีทีมงานด้วยนะหลายคนนะคะ เวลาที่น้องเขาไปไหนนะคะ ก็ทำให้พวกเรามั่นใจถึงความปลอดภัยของน้องเขาได้ส่วนหนึ่งค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ข่าวลือเกี่ยวกับการเลือกโปรเจกต์นี้ก็โอ้โหร้อนแรงมากเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ๆชื่อของน้องจ้าวลู่ซือนั้นถูกว่าถูกรายงานว่ามีระบุว่าละครไซไฟและทึกขวัญนะคะ เรื่องสิบวันจบเนี่ยของเสี่ยวจ้านนะคะ แบบได้เสนอให้จ้าวลู่ซือนั้นมารับบทเป็นนางเอกหน่อยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนาะก็เป็นที่เข้าใจกันว่าอันนี้มันเป็นแบบข่าวลือนะเพื่อนๆอืมข่าวลือก็บอกกันว่าไอ้เนื้อเรื่องหลักของละครเรื่องนี้เน้นไปที่ตัวของพระเอกเป็นหลักนะคะ ซึ่งทำให้บทบาทของตัวละครนางเอกนั้นมีจำกัดค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับจ้าวลู่ซือที่ต้องการบทนำนะคะ เพื่อเสริมสร้างตำแหน่งของเธอเนี่ยก็เลยไม่ใช่ตัวเลือกของโปรเจกต์ที่ดีที่สุดของจ้าวลู่ซือนะคะ การที่เธอปฏิเสธข้อเสนอเนี่ยก็จึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามขีดเส้นใต้คำนี้นะเพื่อนๆ การที่เธอปฏิเสธข้อเสนอเนี่ยคือเราไม่มีข้อมูลที่แท้จริงเลยนะว่าตกลงแล้วมันจริงหรือเปล่านะเพื่อนๆเป็นแต่ข่าวลือข่าวลือ แล้วก็แต่ว่าที่สำคัญสิ่งที่จริงก็คือนะคะเหล่าบรรดาผู้คนเนี่ยอยากให้เสี่ยวจ้านกับจ้าวลู่ซือมาเจอกันอีกสักโปรเจกต์หนึ่งให้พวกเขาเป็นพระเอกนางเอกที่คู่กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในเรื่อง Oh My Emperor นะคะเมื่อหลายปีก่อนนั้นก็คือเสี่ยวจ้านเขาตอนนั้นยังแบบไม่ดังมากก็ได้เล่นเป็นบทพระรองแล้วก็ตอนจ้าวลู่ซือตอนนั้นเป็นนางเอกไงคือมันมันยังไม่ได้เจอกันแบบที่แบบพี่กับน้องคู่นี้เป็นพระเอกนางเอกนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะไม่เป็นไรรอได้เพราะว่าเสี่ยวจ้านเองก็สตาร์ฟหน้าไว้ที่ตรงนี้นะคะก็หล่อใสประมาณนี้แล้วก็จ้าวลู่ซือก็เด็กมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันโปรเจกต์อื่นก็ได้นะคะมันบางทีแล้วในช่วงเวลาเนาะแผนการแบบแผนการของโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์มันมีความต้องดูความสมเหตุสมผลก่อนกับการที่จะแบบเออมาพิจารณาเรื่องของจิตใจของผู้คนเนาะแบบความคิดถึงในอดีตพวกเราคิดถึงพวกเขาไงจากเรื่อง Oh My Emperor แต่จริงๆแล้วมันอาจจะยังไม่มีโปรเจกต์ที่ที่มันเหมาะสมกับทั้งคู่ก็ได้แต่จริงๆแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งเนาะเพื่อนเอ่อบน YouTube เนี่ยที่มาคอมเมนต์นะแอดวานเห็นด้วยเลยนะคะเพราะว่าโปรเจกต์ของสิบวันจบเนี่ยมันเป็นของ Tencent Video ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องในนิยายต้นฉบับมันจะเน้นไปที่ผู้ชายเป็นหลักแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะเขียนบทละครให้นางเอกเพิ่มขึ้นไม่ได้ เพื่อนๆเห็นตัวอย่างจากหลายๆเรื่องใช่ไหมเออแอดวานชอบคอมเมนต์นี้มากเลยนะ <laughs> อ่าละค่ะก็ก็ถือได้ว่าเป็นข้อเสนอแนะที่ดีแล้วก็มันทำกันได้จริงๆแต่ก็อย่างว่าแหละเพื่อนๆเข้าใจได้นะคะเข้าใจได้คือคือมันก็ต้องดูด้วยว่าคือค่าตัวต้องเท่าไหร่เอ่ยนะคะมีเสี่ยวจ้านอยู่ด้วยกันแล้วก็มีจ้าวลู่ซืออยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าเออจะให้เสี่ยวจ้านเป็นบิวหนึ่งจ้าวลู่ซือเป็นบิวสองแต่ว่าราคาของทั้งคู่เนี่ยก็คือ <laughs> เรทค่าตัวต้องแพงมากอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นโปรเจกต์ก็ต้องเป็นโปรเจกต์ที่มีเงินมีทองในระดับหนึ่งทีเดียวค่ะทีนี้นะคะมันก็มีซีรีส์เรื่องหนึ่งกงอี้เพื่อนๆค่ะกงอี้เรื่องนี้นะคะก็คือ Inverted Fate ซึ่ง โดนบนเหวยป๋อ Official เนี่ยขึ้นชื่อจ้าวลู่ซือกับซ่งเหวยหลงมานะคะเพราะฉะนั้นพวกเราถามว่าเชื่อได้ไหมจริงๆเชื่อได้นะ <laughs> กรี๊ดเลยนะคะกรี๊ดเลยเพราะว่าอย่างซ่งเหวยหลงกับจ้าวลู่ซือเองเขาเคยเจอกันมาแล้วนะคะร่วมงานกันมาแล้วเมื่อนานมาแล้วอะกาละครั้งหนึ่งแต่ในตอนนั้นคือซ่งเหวยหลงอยู่ในตำแหน่งพระเอกส่วนส่วนน้องจ้าวลู่ซือของพวกเรามาปรากฏตัวนิดๆหน่อยๆตอนนั้นคือวี่เจิ้งให้โอกาสน้องจ้าวลู่ซือในการที่จะมาปรากฏตัวแบบซีนเล็กๆอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆในละครเรื่องนั้นน่ะนะคะทีนี้ในคราวนี้ก็เป็นโอกาสอันดีอืมแล้วก็อย่างที่น้องจ้าวลู่ซือบอกเนาะตอนที่น้องเขาได้ให้คำใบ้ไว้เล็กๆว่าเออดีไหมเลือกแบบที่ ไอ พี นิยายใหญ่ๆนะคะเพราะฉะนั้นจากข่าวทั้งหมดเนี่ยมันก็มี ไอ พี ใหญ่อยู่แค่อันเดียวก็คือกงอี้นี่แหละเพื่อนๆยกเว้นยกเว้นกับเรื่องไอ้นั่นนะสิบวันจบของเสี่ยวจ้านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเทียบกันถ้าเทียบกันระหว่างกงอี้กับสิบวันจบเนี่ยฐานของผู้ที่อ่านนิยายของสิบวันจบอะเยอะกว่าเพื่อนๆเป็น ไอ พี ใหญ่มากเลยนะคะมันเป็นแนวแบบคือยังไงดีมันเป็นแนวแบบแฟนตาซีที่มีที่มีความไขคดีอะบอกไม่ถูกคือทั้งหญิงทั้งชายอะเขาจะอ่านกันแต่ว่าในเรื่องกงอี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงซะมากกว่านะคะอ่ะไม่เป็นไรแต่มันก็มีการไขคดีลึกลับแหละอืมก็ลุ้นให้แบบมันน่าจะเป็นจริงไหมแต่จริงๆมันก็เคยมีเรื่องหนึ่งนะที่บนเวยป๋ออ่ะขึ้นไว้นานมากเพื่อนๆจำได้ไหมไอ้นั่นอะไอ้อะไรนะวาสนาของป่าเข็มอ่ะขึ้นแบบนานมากเลยนะขึ้นชื่อเจ้าลู่ซือกับชื่อดีแลนหวังนะคะแต่แล้วก็ไม่ใช่ก็มาเปลี่ยนในทีหลังซึ่งณจุดนี้ก็ไม่รู้ว่าในโปรเจกต์ของเรื่องกงอี้เนี่ยนะคะจะ จะหลอกดาวหรือเปล่าจะอะไรหรือเปล่าแต่ก็ขอให้เป็นความจริงแล้วกันอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ก็จริงๆเราก็หนักอยู่นะมันมีความกึ่งแฟนตาซีด้วยนะคะน้องเจ้าลู่ซือของพวกเราก็ยังต้องโหนสลิงกระโดดโน่นนี่อยู่นะอืมก็ก็นะอ่ะรอดูนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรพอมีข่าวเจ้าลู่ซือขนาดนี้แล้วแล้วก็มี การขึ้นบนเวยปอ Official เป็นชื่ออย่างนี้แล้วนะคะแอดหวานก็เริ่มเล่านิยายให้เพื่อนๆฟังกันเลยทีเดียวเพื่อนๆไปฟังกันได้ที่ช่อง wansugar Love Chinese Novel and Series นะคะก็เราก็รู้นิยายเอาไว้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยรอเนาะรอในจุดที่เป็นละครนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะนอนนะแบบให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอด้วยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ